เทศกาลงานบุญเข้าพรรษาวัดหนองขอนในตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาในวันอังคารที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกบุญวันพระวันอาสาฬหบูชาเวลา แปดนาฬิกาขอเชิญร่วมบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเวลา เก้านาฬิกาบุญถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนตลอดทั้งวันเวลา สิบแปดนาฬิกาบุญสวดมนต์ไหว้พระเจริญจิตภาวนาและเวียนเทียนบูชาวันอาสาฬหบูชาวันพุธที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันอธิษฐานจิตเข้าพรรษาเวลา แปดนาฬิกาบุญพิธีสวดมนต์ไหว้พระถวายข้าวสุกถวายผ้าจำนำพรรษาเวลา เก้านาฬิกาบุญพิธีถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนตลอดทั้งวันเวลา สิบแปดนาฬิกาบุญสวดมนต์ไหว้พระเจริญจิตภาวนาและอธิษฐานจิตเว้นอบายมุขตลอดสามเดือนขอความสุขความเจริญจงกำเนิดเกิดมีแด่ท่านผู้มาร่วมบุญครั้งนี้และท่านผู้ฟังทุกท่านเทอญหมายเหตุเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนทางคณะกรรมการวัดจัดหาเอาไว้อำนวยความสะดวกพร้อมให้บริการกับท่านที่มีศรัทธามาร่วมบุญครั้งนี้ติดต่อสอบถามประสานงานบุญได้ที่โทรหรือแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า เจ็ด เก้า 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 หก ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า เจ็ด เก้า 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 หก เจ้าอาวาสวัดหนองขอนในอย่าลืมลืมร่วมบุญใหญ่เข้าพรรษาปีนี้ที่วัดหนองขอนในตำบลโคกกรวดโคราชบ้านเอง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 